สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกครั้งนะครับ สหายอินทรชิตนะครับ วันนี้เราจะมาทำการทดสอบนะครับกระสุนปืนยิงปืนใส่ อิฐมวลเบากัน เราจะ จำลองสถานการณ์ว่าอิฐมวลเบาเนี่ยเป็นกำแพงของอาคารแล้วกัน แล้วจะดูว่ากระสุนแต่ละชนิดเนี่ย เมื่อยิงใส่อาคารใส่ตัวบ้านเนี่ย มันจะทะลุไปในตัวบ้านหรือเปล่านะครับ จะเกิดความเสียหายยังไงแบบที่หนึ่งที่เราจะยิงเป็นกระสุน.22LR นะครับ ใช้ปืน.22LR อย่างที่สองจะเป็นลูกปืน 9 มม นะครับ จะลองยิงใส่อิฐมวลเบานะครับ เราจะตั้งอิฐมวลเบาไว้ 2 ก้อนนะครับ เพื่อจำลองให้มันดูสมจริงนะครับ เพราะปกติเนี่ยบ้านเราก็จะใช้ปูนนะครับ ฉาบเพิ่มเติมใช่ไหมเพิ่มความแข็งนะครับ ทีนี้เราไม่ได้ฉาบปูนเราก็จะใช้ จำนวน 2 ก้อนเนี่ยแทนนะครับ แต่ถ้า มันทะลุหรือไม่ทะลุไงเราก็จะเพิ่มดูนะครับ ว่ามันจะป้องกันได้สักกี่ก้อนในปืนลูกกระสุนปืนที่เราเตรียมไว้ยังไงเดี๋ยวเราก็ไปติดตามชมกันเลยครับ
เดี๋ยวต่อไปจะเป็นการสาธิตยิง กระสุนปืน.22นะครับ ด้วยปืน CZ กระบอกนี้นะฮะยิงใส่อิฐมวลเบา มาชมกันเลยครับ
เฮีย
เคลียร์ปืน
ไปดูกัน
เดี๋ยวไปดูอิฐมวลเบากันนะครับไป อันนี้รูเข้านะครับรูเข้าสังเกตเห็น3นัด มาดูด้านหลังจะทะลุกัน
โอ้ ทะลุแพ็กกี่แผ่นครับ อ๋อ
แผ่นแรกทะลุนะครับ
มาคาอยู่นี่นะ
เนี่ย เห็นหัวกระสุนไหม
ไม่เห็นเขาเข้าฝังข้างในไปแล้ว
แผ่นที่2เข้าแต่ไม่ทะลุ
นะครับเดี๋ยวไปดูปืนขนาดต่อไปกันครับ
นะฮะ เดี๋ยวการทดลองต่อไปจะเป็นการทดลอง ยิงอิฐมวลเบา วางซ้อนกัน2แผ่นนะครับ จะยิงด้วย ปืนกล็อก 17 ใช้ลูก 9 มม. Full metal jacket ใช่ไหม ลูกจริงอ่ะ จะยิงทดลองยิงด้วยการ3นัด จะดูผลว่า มันจะทะลุ มากน้อยแค่ไหนอำนาจการทะลุทะลวงของปืน แล้วก็ การป้องกันกระสุน ของอิฐมวลเบา อ่ะมาชมกันเลย เคลียร์
โอ้
มาดูรูเข้าก่อนนะครับรูเข้า อันนี้นัด1กับนัด2นะครับ นัด1กับนัด 2นัด3อยู่นี่
เข้าคู่กันหน่อย
จะสังเกตเห็นได้ว่า แผ่นที่2ลูกแทบไม่แตกเลยดู ลูกยังสมบูรณ์ ทะลุมายันแผ่นที่2นะครับ โอเค
นะครับ สำหรับท้ายคลิปนี้นะครับผมทีมงานสายอินทรชิตนะครับวันนี้ก็ได้ร่วมกันทดลองนะครับว่าเราใช้กระสุนเนี่ยปืนเนี่ยยิงใส่ อิฐเนี่ยจะเป็นยังไงเห็นผลปรากฏก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับบรรยายด้วยภาพ สำหรับท้ายคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับถ้าพี่น้องคิดว่าคลิปที่พวกผมทำเนี่ยมีประโยชน์นะครับมีความรู้มีความสนุกแปลกใหม่ยังไงก็ กด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับก็อยากใครอยากจะให้ผมทำคลิปอะไรอยากทดลองยิงอะไรนะครับก็เม้นใต้คลิปไว้ได้เลยนะครับเราก็จะทำให้ครับพยายามจะทำให้ ยังไงก็ขอขอบคุณด้วยนะครับสวัสดีครับ